ให้ทุกคน happy happy ทุกวันนะครับ น่ารักมากน่ารักมาก ยังไม่ไปไหนเพราะว่าวันนี้มาสามคนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเต้นสามคนให้ดู <laughs> อ่ะขอเชิญตีกับมิ้นขึ้นมาบนเวทีอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ขอเสียงให้น้องตีกับน้องมิ้นด้วยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ <laughs> เอาได้ได้ได้
อ่าไม่ได้อะครับ ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะไปลากมานะ
อ๋อได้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 
พี่ Nat รอแป๊บนึงนะคะ กินน้ำแก้เหนื่อยเมื่อกี้เต้นเยอะไปหน่อยเพลงเมื่อกี้มันมันมัน
ด้วยความไม่อยากโชว์ของน้องมิ้นนะครับ
แต่
หนูหมายถึงรักได้อีกนะคะพี่
อ๋อ
อ่ะมาครับ
ไหนๆเรามาสามคนแล้วนะครับ
เอาละ
เราจะทำอะไรกันดี
ทำอะไรครับ
ทิชชู่หนูก็เป็นหมันสิอย่างเงี้ย
อะไรนะ ให้ตีเต้น ทางนี้อยากดูตีเต้นนะครับ ทางนี้ว่าไง
โอ้อย่าเลยครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
เออวันนี้เปิดเปิด Condo เป็นงานมงคลอย่าให้ผมเต้นเลย อ่ะเรามาร้องเพลงเพราะๆดีกว่า
อ่าเพลงส่งท้ายแล้วนะครับ
นะครับ
อืม
เชื่อว่าหลายคนคงร้องได้แน่นอนนะครับเพลงนี้
อ่า
ความหมายดีๆ ทำหน้าฉงนกันอยู่ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ห
ผู้หญิงอยู่ตรงกลาง
รือว่าโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้าง
เลือกยากเลย หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอ
ขอบคุณครับ
นี้
เหมือนฉันได้บางบางเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้
เอาช่วยกันยกเบาๆได้
ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนคนเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเติมใจของฉัน ให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจได้มากมาย
ไปยังไงวะเนี่ย
รู้รักคือ ไรก็เพราะเธอคนเดียว
เหมือนฉันได้
เริ่มน่ากลัว
เชื่อมโยงหัวใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
ทุกคนมา
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
เธอคือคน
ที่รอ คนที่ใจ เข้ามา ฟ้าส่งเธอมาให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักรักเธอ
สรุปได้กันเอง
ว่าเธอคือคน
ทุกคนครับ
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
สามลาย
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกคนมากครับ